สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่สามนะคะ เรื่องหลักการคูณค่ะ สำหรับข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์บอกว่ามีจดหมายที่แตกต่างกันสองฉบับ และมีตู้จดหมายที่แตกต่างกันสี่ตู้ จะมีวิธีในการนำจดหมายไปใส่ตู้ได้ทั้งหมดกี่วิธีนะคะ โดยข้อนี้โจทย์ถามถึงวิธีนำจดหมายไปใส่ตู้นะคะ ดังนั้นเราจะเน้นที่ตัวจดหมายนะคะนำไปใส่ตู้ คราวนี้เรามาดูกันค่ะ ในการนำจดหมายไปใส่ตู้นะคะ จะต้องประกอบไปด้วยสองขั้นตอนด้วยกัน เพราะอะไร เพราะว่าเนื่องจากมันมีจดหมายที่แตกต่างกันสองฉบับ จึงต้องประกอบไปด้วยสองขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเป็นการนำจดหมายฉบับที่หนึ่งไปใส่ตู้นะคะ และขั้นตอนที่สองเป็นการนำจดหมายฉบับที่สองไปใส่ตู้นะคะ คราวนี้เรามาดูกันค่ะ ในขั้นที่หนึ่งนะคะ การนำจดหมายฉบับที่หนึ่งไปใส่ตู้ก็คือเราสามารถนำไปใส่ตู้ที่หนึ่งหรือตู้ที่สองหรือตู้ที่สามหรือตู้ที่สี่ก็ได้นะคะ ดังนั้นก็คือเราสามารถใส่ตู้จดหมายได้ทั้งหมดสี่วิธีด้วยกันค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับขั้นตอนที่สองก็คือการนำจดหมายฉบับที่สองไปใส่ตู้นะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกใส่ตู้ที่หนึ่งก็ได้ ตู้ที่สองก็ได้ ตู้ที่สามหรือตู้ที่สี่ก็ได้นะคะ ดังนั้นเราสามารถนำจดหมายฉบับที่สองไปใส่ตู้จดหมายได้ทั้งหมดสี่วิธีด้วยกันค่ะ คราวนี้ถ้าเราจะดูจำนวนวิธีนะคะ ในการนำจดหมายไปใส่ตู้ได้ทั้งหมดนะคะ กี่วิธีเราก็นำจำนวนวิธีของแต่ละขั้นตอนมาคูณกันนะคะ ก็จะได้เป็นสี่คูณด้วยสี่ซึ่งมีค่าเท่ากับสิบหกสรุปได้ค่ะว่ามีวิธีนำจดหมายไปใส่ตู้ได้ทั้งหมดสิบหกวิธีค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับข้อที่สอง ข้อที่สองบอกว่ามีตู้จดหมายที่แตกต่างกันสองตู้ และมีสีสามสีคือสีแดง สีเขียว และสีเหลืองนะคะ ถ้าต้องการทาสีตู้จดหมายตู้ละหนึ่งสี แล้วจะทาสีตู้จดหมายได้ทั้งหมดกี่แบบนะคะ โจทย์ข้อนี้ถามถึงการทาสีตู้จดหมายนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเน้นที่ตู้จดหมายด้วยกันนะคะ ซึ่งตู้จดหมายเรามีทั้งหมดสองตู้นะคะ ดังนั้นจะประกอบไปด้วยสองขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเป็นการทาสีตู้จดหมายตู้ที่หนึ่งนะคะ ขั้นตอนที่สองเป็นการทาสีตู้จดหมายตู้ที่สองนะคะ คราวนี้เรามาดูขั้นตอนที่หนึ่งก่อนค่ะ ถ้าเราต้องการทาสีตู้จดหมายตู้ที่หนึ่งสามารถทาได้กี่วิธีก็คือเราสามารถเลือกทาสีแดง สีเขียว หรือสีเหลืองก็ได้ เพราะฉะนั้นสามารถทาสีตู้จดหมายตู้ที่หนึ่งได้สามวิธีด้วยกันนะคะ ต่อไปค่ะในขั้นตอนที่สอง เราสามารถทาสีตู้จดหมายตู้ที่สองได้กี่วิธี ก็คือเราสามารถเลือกทาสีแดงก็ได้ สีเขียวก็ได้ หรือสีเหลืองก็ได้นะคะ ดังนั้นเราสามารถทาสีตู้จดหมายตู้ที่สองได้สามวิธีด้วยกันค่ะ คราวนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าเราสามารถทาสีตู้จดหมายได้ทั้งหมดกี่วิธีหรือกี่แบบนะคะ เราสามารถนี่ค่ะ นำจำนวนวิธีนะคะของแต่ละขั้นตอนมาคูณกันนะคะ ก็จะเป็นสามคูณด้วยสามซึ่งมีค่าเท่ากับเก้านะคะ สรุปได้นะคะว่าดังนั้นสามารถทาสีตู้ตู้จดหมายได้ ทั้งหมด เก้า แบบด้วยกันค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สามค่ะ โจทย์บอกว่าบริษัทแห่งหนึ่งต้องการกำหนดรหัส ประจำตัวพนักงานนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษหนึ่งตัว และตัวเลขสองตัว บริษัทแห่งนี้จะมีรหัสประจำพนักงานทั้งหมดกี่รหัส เมื่อรหัสประจำตัวพนักงานแต่ละคนต้องมีตัวเลขไม่ซ้ำกันนะคะ คราวนี้เรามาดูกันค่ะสำหรับรหัสประจำตัวพนักงานนะคะ จะต้องประกอบด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษหนึ่งตัวและตัวเลขสองตัวนะคะ แล้วมีเงื่อนไขอยู่ที่ว่ารหัสประจำตัวพนักงานแต่ละคนต้องมีตัวเลขไม่ซ้ำกัน เพราะฉะนั้นจะเป็นในรูปของ A สอง หนึ่ง แบบนี้ได้นะคะ แต่ถ้าเป็น A สอง สอง แบบนี้ไม่ได้เพราะว่าใช้สองซ้ำกันนะคะ ดังนั้นเราก็มาดูค่ะ เนื่องจาก เมื่อเราลองดูแล้วนะคะว่าในการสร้างรหัสประจำตัวพนักงานมันจะต้องประกอบไปด้วย ข้อมูลอยู่ด้วยกันสามรูปแบบใช่ไหมคะ ก็คือจะประกอบไปด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษหนึ่งตัว ตัวเลขตัวที่หนึ่ง แล้วก็ตัวเลขตัวที่สองนะคะ คราวนี้ การสร้างรหัสประจำตัวพนักงานก็จะต้องประกอบไปด้วยสามขั้นตอนด้วยกันนะคะ โดยขั้นตอนที่หนึ่งเป็นการสร้างตัวอักษรภาษาอังกฤษ ขั้นตอนที่สองเป็นการสร้างตัวเลขตัวที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สามคือการสร้างตัวเลขตัวที่สองนะคะ คราวนี้เรามาดูกันค่ะสำหรับการสร้างตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ สำหรับตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ตั้งแต่ นี่ค่ะ A ถึง Z นะคะ ประกอบไปด้วยกี่ตัวเอ่ย ก็คือ ยี่สิบหก ตัวอักษรใช่ไหมคะ อ่ะ คราวนี้ค่ะ เรามาดูนะคะสำหรับตัวเลขตัวที่หนึ่งนะคะสำหรับตัวเลขตัวที่หนึ่งก็คือมันมีเลขโดดใช่ไหมคะ ก็ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง เก้า เนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวคะ ศูนย์ ถึง เก้า ก็คือมีอยู่ สิบ ตัวใช่ไหมคะ อ่ะเราก็ใส่ขั้นตอนที่สอง สามารถสร้างตัวเลขตัวที่หนึ่งได้ สิบ วิธีด้วยกันนะคะ คราวนี้ค่ะ ในการสร้างตัวเลขตัวที่สอง เนื่องจากจะต้องไม่ซ้ำกับตัวเลขตัวที่หนึ่งนะคะ ถ้ามันมีสำหรับตัวเลขตัวที่หนึ่งสามารถใส่ได้ สิบ ตัว เมื่อเราใส่ลงไปแล้วมันก็จะเหลือไว้สำหรับสร้างตัวเลขตัวที่สองอยู่ เก้า ตัวใช่ไหมคะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะว่าเราสามารถสร้างตัวเลขตัวที่สองได้ เก้า วิธีนะคะ คราวนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าสามารถสร้างรหัสประจำตัวพนักงานได้ทั้งหมดกี่รหัส ก็คือเราจะนำวิธีของแต่ละขั้นตอนมาคูณกันนะคะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบหก นะคะ คูณด้วย สิบ และคูณด้วย เก้า นะคะอ่ะคราวนี้เราลองหาคำตอบกันนะคะว่า ยี่สิบหก นะคะ คูณด้วย สิบ ก็จะมีค่าเท่ากับ สองร้อยหกสิบ ใช่ไหมคะ และคูณต่อด้วย เก้า นะคะ จะมีค่าเท่ากับ สองพันสามร้อยสี่สิบ นั่นเองนะคะ ดังนั้นจึงสรุปได้นะคะว่าสามารถสร้างรหัสประจำตัวพนักงานได้ทั้งหมดนะคะ สองพันสามร้อยสี่สิบ รหัสค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูข้อที่สี่นะคะสำหรับข้อที่สี่โจทย์บอกว่าบริษัทแห่งหนึ่งต้องการกำหนดรหัสประจำตัวพนักงาน ซึ่งประกอบด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษสองตัวนะคะ และตัวเลขสองตัวด้วยกัน บริษัทแห่งนี้จะมีรหัสประจำตัวพนักงานทั้งหมดกี่รหัส เมื่อรหัสประจำตัวพนักงานของแต่ละคนมีตัวเลขไม่ซ้ำกันนะคะ เงื่อนไขคล้ายกับข้อเมื่อสักครู่นะคะ เมื่อรหัสประจำตัวพนักงานแต่ละคนมีตัวเลขไม่ซ้ำกัน เขาบอกว่าเฉพาะตัวเลขไม่ซ้ำกัน แต่ว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษไม่ได้พูดถึง เพราะฉะนั้นตัวอักษรภาษาอังกฤษก็สามารถซ้ำกันได้ แต่ตัวเลขห้ามซ้ำกันนะคะ ดังนั้นคราวนี้เรามาวิเคราะห์ดูกันนะคะว่าในการสร้างรหัสประจำตัวพนักงานจะต้องประกอบไปด้วยกี่ขั้นตอนคะ มีตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวที่หนึ่ง หนึ่งขั้นตอน และตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวที่สอง สองขั้นตอน และตัวเลขตัวที่หนึ่ง สามขั้นตอน และตัวเลขตัวที่สอง สี่ขั้นตอน และเพราะฉะนั้นในการสร้างรหัสประจำตัวพนักงานประกอบไปด้วยสี่ขั้นตอนด้วยกันนะคะ มาดูค่ะขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ในการสร้างตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ตัวที่หนึ่งก็คือ A ถึง Z เนี้ยประกอบไปด้วยกี่วิธีคะ ก็คือ ยี่สิบหก วิธีใช่ไหมคะ เนื่องจากมันมี ยี่สิบหก ตัวก็คือ ยี่สิบหก วิธีด้วยกัน ต่อไปค่ะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวที่สอง โดยที่เขาบอกว่าตัวเลขห้ามซ้ำกัน เขาไม่ได้พูดถึงตัวอักษรภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นตัวอักษรภาษาอังกฤษก็สามารถซ้ำกันได้นะคะ A ถึง Z ประกอบไปด้วยกี่ตัวคะ ยี่สิบหก ตัวใช่ไหมคะ ก็คือ ยี่สิบหก วิธีนั่นเองนะคะ คราวนี้ค่ะ เรามาดูขั้นที่สามนะคะ ในการสร้างตัวเลขตัวที่หนึ่งนะคะ เนื่องจากตัวเลขนะคะ มันมีเลขโดดประกอบอยู่ด้วยกันก็คือตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้า ศูนย์ถึงเก้าเนี้ย มันมีอยู่กี่กี่ตัวคะเนี่ย ศูนย์ถึงเก้า มีสิบตัวใช่ไหมคะ ก็คือเราสามารถสร้างตัวเลขตัวที่หนึ่งได้ สิบ วิธีด้วยกันนะคะ แต่เงื่อนไขคือตัวเลขห้ามซ้ำกัน เพราะฉะนั้นถ้าตัวเลขตัวที่หนึ่งเราใช้อะไรไป เราหักตัวนั้นออก เพราะฉะนั้นมันจะเหลือในการสร้างตัวเลขตัวที่สองอยู่เก้าตัวใช่ไหมคะ ก็คือ เก้า วิธีค่ะ คราวนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าเราสามารถสร้างรหัสประจำตัวพนักงานได้ทั้งหมดกี่รหัส ก็คือเราจะนำจำนวนวิธีที่จำนวนวิธีทั้งหมดของแต่ละขั้นตอนมาคูณกันนะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบหก คูณด้วย ยี่สิบหก คูณด้วย สิบ และก็คูณด้วย เก้า นะคะ เรามาช่วยกันหาคำตอบค่ะว่า ยี่สิบหก นะคะ คูณด้วย ยี่สิบหก มีค่าเท่ากับ หกร้อยเจ็ดสิบหก ใช่ไหมคะ แล้วก็คูณด้วย สิบ ก็จะเป็น หกพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะคะ จากนั้นคูณต่อด้วย เก้า ค่ะ ก็จะได้คำตอบถึง หกหมื่น นะคะ แปดร้อยสี่สิบ นั่นเอง จึงสรุปได้นะคะว่า ดังนั้นสร้างรหัสประจำตัวพนักงานได้ทั้งหมด หกหมื่นแปดร้อยสี่สิบ รหัสนั่นเองค่ะ